ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาปะกันแล้วครับ กับช่องชีวิตหนุ่มชุมชนนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับผม วันนี้จะปาพี่น้องมาหาเห็ดครับ เห็ดห่าหรือเห็ดตับเต่านะครับผม ก็ วันนี้จะไปดูหมายเดียวนะครับผม ไปดูหมายเดียว ถ้ามันบ่ได้ก็คือว่าฟ้าวนะครับผม ถ้ามันออกก็โจคดีไปนะครับ อะหยังตี้เป็นของเฮาก็คือว่าจะเป็นของเฮานะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดอยไปปะกันครับ ตอนนี้เฮาก็มาถึงไอ้หมายเห็ดนะครับผม หมายเห็ดห่าหรือเห็ดตับเต่านะครับ บ้านผมฮ้องเห็ดห่านะครับผม ก็นี่ครับ นี่ครับ ดูใกล้ๆเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนเนาะ ผมจะถ่ายให้ผ่อครับ นี่นะครับ เห็ดห่านะครับ จี่กำลังเหมาะนะครับ หนึ่งดอกแล้วครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็กำลังออกนะครับ แต่มันแตกแล้วครับ หั่น นี่แหมดอกนะครับ นี่ครับ หลบอยู่นี่แหมดอกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับผม นี่นะครับ ปู๊นแหมดอกนะครับ ปู๊นนะครับ นี่นะครับ นี่แหมดอกนะครับ จี่กำลังเหมาะครับ แกงหวานครับ แกงหวาน เดี๋ยวหาดูก่อนนะครับ ค่อยเก็บนะครับ นี่ครับ ปู๊นแหมดอกนะครับ ดอกใหญ่ๆเลย นี่นะครับ นี่นะครับ ดอกใหญ่ๆนะครับ ปู๊นแหมดอกนะครับ ปื้นปู๊นนะครับ ปื้นไม้นะครับ จะซูมให้ดูครับ นะ ด้านนั้นครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ โอเคครับ หาดูครับ ว่ามันออกก่อนนะครับ ออกเยอะก่อนนะครับ เพิ่มดอกนะครับ เนี่ยครับ นี่ดอกนะครับ ปูนปูนดอกนะครับ นี่นะครับ นี่มันดอกนะครับ มาเจอใส่ดงเห็ดแล้วครับ สุดยอดครับ นี่ครับ ดอกงามๆเนาะ โอเคนะครับ นี่ครับ ปุ้นแหมดอกครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ดอกนะครับ นี่ครับ ดอกใหญ่ๆเลยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวหาต่อครับ โอเคครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ นี่นะครับ บนปุ้นดอกนะครับ บนปุ้นนะครับ มันก็มัวครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สองดอกครับ เดี๋ยวเก็บปุ้นนะมันนะครับ นี่ครับผม ขออนุญาตเก็บปุ้นสองดอกนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เห็ดตับเต่า เห็ดห่านะครับ เจอใส่ดงเห็ดแล้วครับ หมายนี่เข้าท่าครับ ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ นี่มันดอกนะครับ ดอกเล็กๆ นะครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ดอกหมูเมาะครับ ดอกนี้ ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่มันดอกนะครับ นี่มันดอกนะครับ นี่ครับ สามดอกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บ คุณต่อครับ โอเคครับผม เห็ดที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ดอกนะครับ ดอกงามๆนะครับ นะครับ ดอกงามๆนะครับ มาปะใส่ ดงเห็ดนะครับ นี่ครับ โอเคครับผม นะครับ ก็ ปาปี้น้องมาหมายนี่ก็ บ่เสียหลายนะครับ ได้อยู่นะครับ ได้ดอกงามๆนะครับผม เห็ด ห่าหรือเห็ดตับเต่านะครับ เห็ดห่าบ้านผมนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวจะเก็บใส่ถุง จะกลับแล้วครับผม ฟ้าร้องแล้วครับ ฝนจะตกแล้วครับผม โอเคครับผม มาหมายนี่หมายเดียวครับ ก็คุ้มครับ สุดยอดครับผม จะใดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กับช่องชีวิตหนุ่มชุมชนนะครับ กดไอ้กระดิ่งนะครับผม เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหาเห็ด คลิป หาปลาไหล คลิป ใช้ชีวิตของ หนุ่มชุมชนนะครับผม ก็จะหาคลิปมาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์นะครับผม กดไลค์ กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม หื้อกับช่องนะครับผม ชีวิตหนุ่มชุมชน สำหรับคลิปนี้ก็ มาหมายนี่ก็โอเคครับ สุดยอดครับผม ผมพี่น้องครับ เห็ดผมเอาใส่ถุงเรียบร้อยนะครับเนาะ นี่นะครับ ดอกโอ๊ะๆเลยนะครับ หมายเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับ นี่นะครับ ดอกโอ๊ะๆเลยนะครับ จะอี้กา ตึงว่าแล้วนะครับ มันตึงออกนะครับผม ของของเฮาก็ตึงเป๋นของเฮานะครับ เดี๋ยวผมจะหื้อปี้น้องได้ดูนะครับเนาะ อี้กา ตึงว่าแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวผมไปหาตี้เหมาะๆ หื้อปี้น้องได้ดูนะครับเนาะ โอเคครับผม ผมจะหื้อดูเห็ดนะครับ ไปหมายเดียวนะครับ ด่านเดียวนะครับ ตี้ยังบอกปี้น้องว่า วันนี้จะมาหมายเดียว ถ้าได้ก็ได้ ถ้าบ่ได้ก็กลับนะครับผม ก็ผลปรากฏว่าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหื้อดูนะครับเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ครับ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเนาะ นี่นะครับ หมายเดียวนะครับ คือบ่ได้เอาตะกร้ามานะครับ เพราะว่าทางลำบากครับผม ทางมันจะเป๋นโค เป๋นหญ้ารกครับ กว่าจะไปถึงหมายถึงนี่มันก็ลำบากครับผม ต้องหาถุงผ้าหรือว่าถุงพลาสติกนะครับผม เอามาใส่นะครับ ตะกร้านี่บ่ได้เอามาแล้วครับ มันเกิกครับผม เกิกถึงเกะกะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับ หันก่อนเนาะ นี่นะครับ หนึ่งดอก สองดอกนะครับ นี่ครับ สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก นะครับ เจ็ดดอก นี่ดอกใหญ่ครับผม แปดดอก เก้าดอก 10 ดอกนะครับ 11 12 นะครับ 13 นะครับ 14 ดอกเล็ก ดอกน้อยนะครับผม นี่ครับ ก็แตกแล้วนะครับ นี่ครับ ถ้าบ่เก็บมาก็มันจะบ่ดีกิ๋นแล้วครับ โอเคครับผม นะครับ ก็โอเคครับผม ก็จะใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหมกำนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ นะครับผม นี่นะครับ คือของของเฮา ก็มันก็จะเป๋นของของเฮานะครับ บ่ว่าหยังนะครับ เหมือนเห็ดนะครับผม นะครับ มันก็ลำหูลำต๋าผ่านคนอื่นพ่องนะครับผม เฮาก็ได้ ก็เป๋นของของเฮานะครับผม นะครับ นี่ครับ ดอกใหญ่อีกนะครับผม จะอี้กาเนาะ ตึงว่าแล้ว มันต้องออกของของเฮานะครับผม นะครับ นะครับ ดอกใหญ่เหมาะนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวใส่ถุงกลับบ้านแล้วครับ ฝนก็จะตกแล้ว ธรรมชาติ โอเคครับ กลับเลยครับ สุดยอดครับผม